Scan Tower
Baby, take my hand. I want you to be my
วันนี้
'cause you're my
เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ
and I love
Scan Tower
Baby,
1 โฟกัส เปิดรอบ
this to be something
ข้าง ด้วยสายตานะคะ
Hollywood movie.
ตาเรามองลงไปเลข 19 นะคะ จากนั้นก็หาเลข 1
And all I
แต่ตาเราต้องไม่เคลื่อนนะคะ
is where is the ring?
1
'Cause I know you wanna ask.
2 3
Scared the moment will pass.
4 5 6
I can see it in your eyes.
7
Just take me by surprise.
8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 โดยไม่เคลื่อนสายตาจากเลข
And all my
19 นะคะ เลข 19 ต้องอยู่ตรงกลางนะคะ เราต้องมองเลข 19 ไว้นะคะ เกมนี้ ไว้เล่นในยามว่าง ช่วยพัฒนาทัศนวิสัยรอบข้างของเรานะคะ รวมทั้งฝึกไหวพริบปฏิภาณไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ เล่นกันได้เลย ใครทำได้บ้างคะ เก่งค่ะ ฝึกฝนสายตาไปนะคะ